สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องไมซิลสุรินทร์ไทยแลนด์ผมวันนี้มารีวิวรถโขงเจียมผม เที่ยวนี้ ไปโขงเจียมผม ออกจากกรุงเทพเนาะ กรุงเทพก็เวลา 1 ทุ่มครึ่งครับผม จากขากลับก็จากโขงเจียมก็ประมาณ 16.30 ครับผมวันนี้มาเที่ยวมาชมบรรยากาศ รีวิวรถโขงเจียม กรุงเทพโขงเจียมครับผม ชายแดนอุบลครับผมติดริมน้ำโขงเลยครับผมแก่งรัตนะเนาะเที่ยวแก่งตะนะ แก่งตะนะครับผม หลังเขื่อนปากมูลนะครับผมก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ดูสะพานแขวนเนาะ มีสะพานแขวนด้วยนะครับสะพานแขวนยาวที่สุด ในอีสานว่างานเถอะแก่งตะนะครับผมอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะครับผม ภาพที่สวยครับผมใครเคยไปบ้างเนาะแก่งตะนะครับผมแก่งตะนะที่อุบลครับผม โขงเจียมโขงเจียมมาชมภาพครับผมมาชมภาพครับผมมาชมภาพที่สวยครับแก่งตะนะแม่น้ำมูลเนาะตรงนี้เป็นแม่น้ำมูลหลังเขื่อนปากมูลครับผม ก็วิวทิวทัศน์ก็ประมาณนี้ครับผม วันหน้าก็จะพาไปชมตลาดเนาะตลาดโขงเจียม จังหวัดอุบลเนาะโขงเจียมอำเภอโขงเจียมติด แม่น้ำสองสีครับผมแม่น้ำมูลแม่น้ำโขง นี่ทิวทัศน์ของแม่น้ำมูลครับผม ทิวทัศน์ บรรยากาศหลังเขื่อนปากมูลครับผมประมาณนี้ครับผมสวยครับสวยไหมสวยไหมครับผมสวยไหมสวยงามครับผมกับช่องไมซิลสุรินทร์ไทยแลนด์มาเที่ยวโขงเจียมครับผม มาดูรถครับผมมาดูรถเที่ยวรถของบขสเนาะจากตอนเช้าตอนเย็นครับผมจากหมอชิดก็ 1 ทุ่มครึ่ง ขากลับก็จากโขงเจียมก็ 16.30 ครับผมออกจากโขงเจียมเดินทางเข้ากรุงเทพกับช่องของหมายซิลสุรินทร์ไทยแลนด์ชมสะพานแขวนครับผม หลังเขื่อนปากมูลแก่งตะนะครับผมที่อุบลอำเภอโขงเจียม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 ใครเคยไปบ้างแล้วเนาะมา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  ครับขอบคุณนะครับที่รับชมช่องหมายซิลสุรินทร์ไทยแลนด์บ๊ายบายเจอกันรอบหน้าครับผมสวัสดีครับ